คำเตือน การจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องราวรรณ์ k ค่ะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางหวยฮานอยมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าค่ะสามอาจารย์ดังเนาะค่ะ แอดแม่น้ำหนึ่งอาจารย์นอตตี้ เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ในงวดประจำวันที่ 11 ธันวา 2563 ค่ะ มาเบิ่งของเจ๊ฟองเบียร์กันก่อนค่ะท่านผู้ชม เจ๊ฟองเบียร์ 11/12/63 วิ่งลูด 36 ฟันที่ 6 ค่ะ ตัวเจาะก็มี 31 32 34 61 62 64 ฟันขาดที่ 67 35 เจ๊ฟองเบียร์ค่ะฮานอย VIP เนาะค่ะ มาเบิ่งฮานอยปกติกันต่อค่ะ 11 12 63 วิ่งลูด 47 ฟันที่ 4 ค่ะ ตัวเจาะก็มี 46 42 43 71 72 73 ฟันขาที่ 84 75 ค่ะ เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ต่อไปกับมาเบิ่งฮานอยมัดรวมของแอดแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะฮานอยมัดรวมวิ่งลูด 58 ฟันที่ 5 ค่ะ ตัวเจาะก็มี 58 54 56 84 86 46 ตัวกันก็มี 513 55 ค่ะ แอดแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะ เป็นฮานอยมัดรวมเพิ่นค่ะ มาเบิ่งของอาจารย์นอตตี้กันต่อค่ะฮานอยอาจารย์นอตตี้ค่ะ นอยฟัน 3 เม็ดเดียว 53 35 เดี๋ยวก็มี 35 31 51 30 32 39 จุด 3 ตัวก็มี 351 350 352 อาจารย์นอตตี้ค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์นอตตี้ เจ๊ฟองเบียร์แล้วก็แอดแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะ ที่แบ่งปันข้อมูลค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ